สวัสดีครับ ผมนายกรวิช หล้ากวนวันครับ กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม เลขที่ห้า มหาวิทยาลัยที่อยากเข้าคือ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สาม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี สถานที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาสารคาม บ้านเลขที่ สิบเอ็ด ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม
สารคามคำเมืองตักกาศิลา นอสอยดอกหมากลาย
สถานที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี บ้านเลขที่ หกสิบสี่ ถนนทหาร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
ราชอาสน์ประกอบด้วยวงจักร กาบวงจักรอักขระเป็นอุหรือเลขเก้า รอบๆมีรัศมีแปลความหมายว่า
สถานที่ก่อตั้งมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี ตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
It goes on and on and on.
คณะที่อยากเข้าคือ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาพลศึกษา เหตุผลที่อยากเข้าเพราะผมชอบเล่นกีฬาเลยอยากมาเรียนทางด้านนี้ มันเป็นสิ่งที่ผมอยากเรียน ผมอยากมีนักเรียนที่มาเรียนกับผม ได้สอนกีฬามากมาย ครูพละเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นและได้รับข้าราชการ ได้พบเจอนักเรียนเหมือนที่ผมเจอคุณครูทุกๆท่าน สำหรับผมแล้วครูคือผู้ที่มีความสามารถให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดประโยชน์ทางการเรียนและนักเรียนเป็นอย่างมาก ขอบคุณครับ
จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดี จะไปได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม จะเป็นเหมื อนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม